ตำนานพระบรมสารีริกธาตุวัดราชบูรณะ จากเอกสารเขียนโดยพระทิพากรวงศ์หรือขำบุญนาค เรื่องพระปฐมเจดีย์ ได้กล่าวถึงตำนานพระปฐมเจดีย์ฉบับพระยามหาอัคคนิกร และฉบับนายทอง ซึ่งมีข้อความบางตอนคล้ายคลึงกันมีเขียนไว้ จะกล่าวถึงพระมหาไหลลายเป็นบุตรนายเชนกษัตริย์เป็นเชื้อวงพระยาศรีสิทธิชัยเมื่อพระมหาไหลลายยังไม่ได้บวช ได้เป็นมหาดเล็กของพระเจ้าแผ่นดินละโว แล้วกระทำชู้ด้วยนางพระสนมของพระยาเธอถูกจับได้ จึงสักไหล่เสียข้างหนึ่งแล้วส่งไปเป็นตะพุ่นย่าม้าจึงได้นามปรากฏว่ามหาไหลลาย ครั้งอยู่มา มหาไหลลายกับนายเชนกษัตริย์บิดาหนีไปเมืองหลวงต่อแดนเมืองเชียงใหม่ จะขอบวชเป็นพระภิกษุแต่คณะสงฆ์ไม่ให้บวชมหาไหลลายจึงขอบวชเป็นสามเณร อยู่มารู้ว่าจะมีสำเภาไปเมืองลังกา เจ้าเณรไหลลายก็เอาบาตรกับไม้เท้า ลงในกระโล่ลอยไปถึงเมืองลังกา เมื่อไปถึงเมืองลังกาเจ้าเณรไหลลายอาศัยอยู่กับพระภิกษุผู้เฒ่า และได้พาเข้าไปหา พระสังฆราช พระสังฆราชจึงถามว่า เจ้าเณรมาในลังกาครั้งนี้ เพื่อประโยชน์สิ่งใด เจ้าเณรแจ้งว่าจะขอบวชเป็นพระภิกษุ คณะสงฆ์จึงว่า เจ้าเณรนี้เป็นนักโทษ ตอนนี้ออกมาจากเมืองชมพูทวีป จะบวชให้นั้นมิได้ ดังนั้นเจ้าเณรไหลลายจึงว่า พระผู้เป็นเจ้าจงนำข้าพเจ้า ไปนมัสการยังคณะเจดีย์ด้วยเถิด สังฆราชและพระสงฆ์ทั้งปวง จึงนำสามเณรมายังต้นโพ กระทำทักษิณาสามรอบแล้วกิ่งมหาโพธิ์ข้างทิศทักษิณก็น้อมลงมาให้เจ้าเณรจับใส่เศียรเกล้า แล้วพระบรมสารีริกธาตุก็เสด็จออกมาปาฏิหาริย์อยู่เหนือศีรษะของเจ้าเณร มีรัศมีต่างๆเป็นประจักษ์แก่สายตาของคณะสงฆ์ คณะสงฆ์จึงบวชให้เจ้าเณรเป็นภิกษุชื่อว่า พระมหาไหลลาย และได้ไปนมัสการพระพุทธบาท กับเจดีย์อื่นๆทั่วทั้งลังกา แล้วก็จะเดินทางกลับชมพูทวีปเมื่อพระมหาไหลลายจะกลับชมพูทวีปพระสังฆราชลังกา ทรงมอบพระบรมสารีริกธาตุให้จำนวนหกร้อยห้าสิบองค์กับผลพระศรีมหาโพธิ์ เมื่อพระมหาไหลลายเดินทางมาถึงนครชัยศรี วัดพระเชตุพนได้นำพระบรมสารีริกธาตุ บรรจุไว้ในมหาเจดีย์ในพระเสตาทั้งสี่ จำนวนสิบหกองค์ บรรจุไว้ในพระไสยาสน์นอกพระประธานใหญ่ จำนวนสามสิบหกองค์ บรรจุไว้ในซองเมืองชัยนาทจำนวนสามสิบหกองค์และผลมหาโพธิ์นั้น พระมหาไหลลายปลูกไว้ริมหนองทะเลนอกวัดเขมาปากน้ำจึงได้ปรากฏชื่อว่า มหาโพธิ์พระมหาไหลลาย ได้นำพระบรมสารีริกธาตุไปบรรจุไว้หน้าพระธาตุเมืองโยธา จำนวนสิบหกองค์พระพุทธบาทจำนวนสามสิบหกองค์ เขานครสวรรค์จำนวนสามสิบหกองค์ อ่างทองจำนวนสามสิบหกองค์ เอาไปบรรจุไว้ในป่าตาผีคุดจำนวนสามสิบหกองค์พระมหาไหลลายขึ้นไปทางทิศเหนือเมืองสุโขทัยได้นำพระบรมสารีริกธาตุ ไปบรรจุไว้ในพระธาตุหินจำนวนสามสิบหกองค์ บรรจุไว้ในต่อมจำนวนสามสิบหก องค์ เอาขึ้นไปเมืองหลวงสวงแก้ว จำนวนสามสิบหกองค์ พระมหาไหลลายได้เดินทางไปเมืองพิษณุโลกได้นำบรรจุไว้ในวัดเสนาถจำนวนสามสิบหกองค์ในวัดบูรพาราม จำนวนสามสิบองค์ บรรจุไว้ในวัดมหาสถานจำนวนสามสิบองค์ วัดมหาเจดีย์หรือวัดมหาสถานซึ่งนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าคือวัดราชบูรณะจังหวัดพิษณุโลกในปัจจุบัน จากหลักฐานการบันทึกเหล่านี้ ตำนานการสร้างวัดราชบูรณะ ที่สอดคล้องกันแสดงว่า พระบรมสารีริกธาตุและวัดราชบูรณะอยู่คู่กันมาโดยตลอด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กรมศิลปากร ได้ขุดค้นเจดีย์หลวง วัดราชบูรณะ เพื่อจะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ ได้ขุดค้นพบพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุไว้ในหอระฆังของเจดีย์หลวงซึ่งบรรจุอยู่ในพระอบและเจดีย์จำลองเล็กๆที่ทำจากทองสำริด ซึ่งทางวัดได้นำออกมา ให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้สักการะบูชาที่ศาลาการประเรียนและบรรจุไว้ในมณฑป เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชาต่อไป